โอ้เปลือกมันออก โอ้น้ำปั่นจะปอกไข่ น้ำปั่นเป็นคุณชายไข่ต้ม น้ำปั่นชอบกินไข่ต้ม เนี่ยวางไว้นี่ลูกวางไว้นี่วางไว้นี่ วางนี่มันก็มีเปลือกมันต้นนี่ อ้าวปอกของน้ำปั่นนะโอ้ย คุณชายไข่ต้มนะครับ น้ำปั่นชอบกินไข่ต้มมากเลย ปอกใส่นี่ เคาะ <laughs> เคาะเหรอ โอ้
ว้า
ว้า
ว
ว ปอกเสร็จแล้วหนึ่งลูก อ้าว <laughs> โอ้ เข้าปากไปเลย อร่อยมาก คุณชายไข่ต้มนะครับ น้ำปั่นชอบกินไข่ต้ม ของปู่เป็นอะไร ของปู่เป็นอะไร เป็นปลาเหรอ อร่อยไหม อร่อยไหม เอาปอกปอก
ใส่เอาตรงนี้นะ
ปอกเปลือกตรงนั้นแหละ
ตรงนี้อ่ะ
อ๋อ เคาะก่อนเหรอ เคาะก่อนเหรอลูก อะไรเนี่ย เอ้า ไม่มัดบ้าหรอพ่อ
มีผ้าลูก นี่พ่อเช็ดให้ มาพ่อเช็ดให้ เก่งละ
ใส่เอาตรงนี้
โอ้เคาะก่อน <laughs> ไหนไหนอันปอกแล้วยกให้ยาดูสิ
ว้าว
โอ้โห
เดี๋ยวเราตรงนี้เลย